ครับนี่คือ stop loss ครับ เป็นอันเสร็จ2ออเดอร์แล้วเราจะมีออเดอร์อยู่ใน2ออเดอร์เห็นไหมครับนี่เขาเรียกว่า sell limit นะครับ ออเดอร์ที่3เมื่อกี้นะเรา20เราก็เบิ้ลมันขึ้นไปเป็น 40K ครับ
โปรแกรม
แล้วก็ลากลงมาใส่ตรงนี้ ออเดอร์บนสุด กรณีออเดอร์บนสุดเนี่ยเราจะใส่ stop loss ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แต่แนะนำนะครับอย่างน้อยๆให้ใส่เอาไว้สัก20 pip หรือ30 pip ประมาณนี้นะครับ อย่าว่าไม่ใส่เลยเพราะว่าการที่ไม่ใส่ stop loss เลยเนี่ย มันเสี่ยง เกิดมีปัญหาเรื่องค่าเงินแต่ละประเทศตอนนี้สงครามก็จะเกิดรำไร เกิดมันลากพรวดไปเดียวเราเกลี้ยงตัวแต่ถ้าเราใส่ stop loss เอาไว้ตอนที่เราไม่อยู่ อย่างน้อยๆเราก็เสียเท่าที่เราตั้งเอาไว้เท่านั้นนะครับ ส่วนมากเลย stop loss ผมก็ใส่ประมาณ 20-30 pip นี่แหละ นะครับนี่คือออเดอร์ sell ใช่ไหม ขณะที่กราฟมันอยู่ตรงเนี้ยนะครับกราฟมันอยู่นิ่งๆอยู่ตรงเนี้ยตรงเขาเรียกว่าราคาปัจจุบัน เราก็ตั้งออเดอร์รออย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับ C อกนะ เพียงแต่ C อกเรากดครั้งเดียวแล้วมันเข้าออเดอร์ฉิบฉับฉิบฉักให้เราเลยแต่ตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่ากราฟมันวิ่งแรงนะครับ มันวิ่งทะลุพรวดขึ้นมาถึงไม้สองของเราเนี่ย เราก็เสียไม้แรกใช่ไหมออเดอร์แรกใช่ไหมครับ ออเดอร์แรกที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย ถ้ามันขึ้นไปถึงไม้สองนั่นคือออเดอร์ที่สองของเรานะครับเราเสีย35ถูกไหมครับเสีย35เหรียญ ถูกนะครับ แต่พอไปเกี่ยวไม้สองแล้วกลับลงมา เราได้70เหรียญเห็นไหมครับ กลับลงมาที่ออเดอร์แรกเท่านั้นแหละไม่ต้องไปไกลไม่ต้องกลับลงไปต่ำกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือมันวิ่งจากผมขีดตีเส้นให้ดูอีกที เขียนไปด้วยนะครับ มันวิ่งสมมุติว่ากราฟอยู่ตอนเนี้ยทะลุพรวดขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมครับ นะครับ ทะลุพรวดขึ้นมา ไม้แรกเนี่ยมันจะโดน stop loss แต่ไม้สองนี่ถือว่าเข้าออเดอร์เข้าพอดีถูกไหมครับ แล้วจากนั้น rebound การ rebound ของกราฟ rebound ลงมาแค่นี้ เราได้คืน70เหรียญเห็นไหมครับจะมีกำไรเกิดขึ้นทันที ก็เหมือนกับ CLG ที่มันเบิ้ลหลอดให้เรา ถ้ามันกลับในไม้สองทีนี้ถ้าไม่กลับไม้สองนะครับ กรณีไม่กลับไม้สองมันพรวดขึ้นไปถึงไม้สาม ไม้แรกเราเสีย30ไม้สองเราเสียเท่าไหร่ ครับดู ไม้สองเราเสียอีก106เหรียญเป็น136 100บาทตีตัวเลขกลมๆ140เหรียญ140เหรียญเนี่ยมันมาเข้าไม้สามแล้วมัน rebound กรณี rebound ลงมาถึงแค่เส้นสองนะครับออเดอร์ที่สองของเรา นะครับ ลงมาถึงแค่ออเดอร์ที่สองของเราตรงนี้ ถามว่า stop loss ตรงนี้ไหมออเดอร์ที่สามเนี่ยเราตั้งเอาไว้ที่เท่าไหร่ ปึ๊บ ไม่ใช่ stop loss take profit เรายังไม่ได้ตั้งเหรอเมื่อกี้นี่ ลากลงมานะครับเอาลงมานี่ เราได้240เหรียญเราจ่ายไปเราเสียไป240เราได้กลับมา214อย่างเงี้ยคือกำไร ทันไหมครับ
ทันค่ะ
ทันนะก็สูตรเดียวกันกับ C อกแต่ว่านี่คือเราตั้งเองทั้งหมดนะครับ เราไม่พึ่งโปรแกรมไม่พึ่ง robot แต่เราจะใช้วิธีการเรียกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า pending นะฮะ pending order เราไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงเนี้ยราคาอยู่ตรงเนี้ยมันจะขึ้นจะลง วิธี pending ตนแบบนี้นะครับแนะนำให้ pending ช่วง ประมาณเที่ยง นะครับ ประมาณเที่ยงเริ่มตีออเดอร์แบบเนี้ยนะครับตีเส้นแบบเนี้ยให้มั่นใจแล้วค่อยลากเส้นเข้าเช่นกันครับข้างล่างเราก็มาตั้งเหมือนกันครับ ข้างล่างเราลาก40ก่อนเลยไว้ข้างล่างสุด นี่คือ order buy ถ้าพวกวิ่งลงมานะครับ เราก็ตั้งดึง stop loss ดึง take profit ตัวนี้ take profit ถ้า rebound ถึงแค่ตรงนี้เราได้ ไป100กว่าเหรียญ นะครับ take profit ตรงนี้178เหรียญก็คือ178 pip ได้44 pip ตั้ง stop loss อยู่ประมาณสัก30เหมือนกัน นี่ครับประมาณเนี้ย120ถ้ามันทะลุพรวดทั้งหมด ถ้ามันทะลุพรวดทั้งหมดนั่นถือว่าข่าวแรงแต่เราก็จ่ายแค่นี้200-300เหรียญ ประมาณ300กว่าเหรียญ120นะครับ ยินรวมเท่าไหร่อันนี้120อันนี้ มองไม่เห็นละ มันจะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับแต่ถ้ามันแรงอย่างนั้นจริงๆมันไม่มีใครเอาอยู่ แต่กราฟช่วงนี้ครับช่วงที่เทรดง่ายที่สุดคือวันจันทร์วันอังคาร พุธพฤหัส ข่าวจะแรงนะครับ ก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับจากนั้นเราก็มาแก้ตัวเลขจาก40เป็น 20K 20K แล้วก็ลากลงมาครับ คลิกซ้ายลากลงมา มาใส่ออเดอร์ที่2 20แล้วก็ดึง stop loss เหมือนเดิมนะครับ ดึง stop loss ลงมาใส่ที่ออเดอร์แรก ดึง take profit ขึ้นไปใส่ ออเดอร์1 67 67 pip เอ้ย63 13 pip 67เหรียญ นี่ก็เสร็จแล้วลากมาอีกหนึ่งออเดอร์ทีนี้เราก็แก้เป็น 10K 10K แล้วก็ลากลงมาใส่ออเดอร์แรกนะครับ ออเดอร์แรกปั๊บ นี่เขาเรียกว่า pending นะครับ ไป take profit ที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ของตัว resistance นะครับ 42 pip ได้ 42 เหรียญ ถ้ามันเข้าไม้เดียวแล้วมันวิ่งกลับเลย ถือว่าโอ้วิเศษแล้วก็รีบออกออเดอร์ทั้งหมดซะ นะครับ คือออเดอร์ที่อยู่ตรงเนี้ย เอาออเดอร์แรกก่อนเลยนะ ออเดอร์แรก
อ่าใช่
sell เนี่ยครับ เราตั้งราคาไว้ที่ 1.109019
09 อ่าครับผม
ฉะนั้นเมื่อกราฟมันขึ้นไปเนี่ย มันเข้าออเดอร์ นะครับ นี่ถ้ามันกลับตัวแท่งนี้
ถ้ามันแตะ คือถ้ามันแตะถ้ากราฟขึ้นแตะเส้นนั้นเมื่อไหร่มันจะเริ่มเข้าทำงานเข้าออเดอร์ sell ไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตัวเส้นนี้จะทำงานอัตโนมัติเลย
อืมเสร็จแล้วปุ๊บพอแตะ
พอมันเข้า ไปปุ๊บแล้วมันไม่เลยเส้นนี้ถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีเห็นไหมครับ
อ่า
มีเส้นต้านอยู่ พี่อาจารย์สังเกตที่ผมตีเส้นนะครับ
อ่าครับ
เห็นไหมมันจะอยู่เส้น
อ่าฮะ
Bollinger Band นะ สามเส้น
อ่าครับผม
นะครับ
อ่าครับ
ฉะนั้นมันจะเป็นแนวรับแนวต้านอยู่ในตัวนะครับ
อ่าครับผม
ฉะนั้นออเดอร์แรกเนี่ยสมมุติว่ามันเข้าไปปุ๊บแล้วมันไม่เลยอาจจะขึ้นไปสูงกว่านิดหน่อยก็ได้ติดลบอยู่สักพักหนึ่งถูกไหมครับ
อ่าครับผม
แล้วมันก็ rebound ลงมาเนี่ย มันมาแตะเส้นล่างของ Bollinger Band เนี่ย เราก็กำไร
อ่าครับผมครับ
แล้ว
อ๋อ
มันก็จะ rebound ขึ้นไปอีก
ครับคือเหมือนกับว่าคำสั่งนี้ก็คือถ้าเกิดว่าถ้ามันไปแตะเส้นมาไหลก็คือเราจะได้กำไรฟรีใช่ไหมฮะ
มันจะเข้าออเดอร์ทันที
ครับ
มันเข้าออเดอร์ให้เรา
แล้วเวลาเราออกนี่ต้องทำไงเวลาจะออกออเดอร์นี่
เพราะมันจะต้อง
ออกสล็อตเองอัตโนมัติเลย
ช้าช้า ช้าช้า
นะครับผม
ว่า
ก็คือ สมมติว่า พอมันเข้าไปตรงนั้นแล้วมัน rebound ลงมาใช่ไหมเราได้กำไรจากส่วนนั้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทีนี้เราต้องการจะให้มันหยุดstop loss นี่ก็คือต้องให้ไปแตะเส้นหรือว่ามันจะหยุดอัตโนมัติครับ
ใช่ ถ้ามันขึ้นถึงเส้น stop loss มันก็จะตัดอัตโนมัติเหมือนกัน
อัตโนมัติ
อ๋อ
เพราะความเราสั่งคัด
นะคือมันไปแตะเส้นไหน มันจะทำตัวเส้นนั้นจะทำงาน
ครับผมคำสั่งมันก็จะทำงานอัตโนมัติ
ถ้ามันแตะ stop loss ถ้ามันแตะ stop loss ก็คือเราเสีย แต่ถ้ามันแตะ
อ่าครับผม
take profit คือเรากำไร
อืม คือถ้าเกิดมันแตะ
ฉะนั้นการตั้งออเดอร์ให้ใส่สามเส้นเหมือนกันสังเกตไหมครับเวลาเราเข้าออเดอร์ที่ C อกมันจะมีสามเส้นให้เราอัตโนมัติเลย
อ๋อครับผมครับ
นะนี่คือแต่นี่เรามาใช้กับ Ctrader สาเหตุที่ใช้ตรง Ctrader ก็คือว่า ราคาบางครั้งเราก็ไม่อยากจะเข้าหลายไม้ถูกไหมครับ คือสมมุติว่ามันเข้าตรงเนี้ยออเดอร์ sell ไม้แรกที่ผมทำตีเอาไว้เนี่ยนะ
อ่าครับ
พอมันขึ้นไปปุ๊บนะครับ สมมุตินะมันขึ้นไปถึงแตะออเดอร์ปั๊บแล้วมัน rebound ลงมาถึงเส้นล่างเห็นไหมเส้นสีเขียว
อ่าครับ
แล้วพอมาถึงเส้นสีเขียว rebound อีกก็กลับขึ้นเป็นขาขึ้นอ่ะ พี่อย่าลืมว่าพี่ได้สองออเดอร์เลยนะครับ ได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ
อ๋อ
อย่าลืมนะ เพราะ เดี๋ยวผมเขียนขีดเส้นให้ดู ตัวแรกเลย แตะ sell ก่อนแล้ววิ่งลงมา ถึงสมมติว่าลงมาถึงตรงนี้ถูกไหมครับ
อ่า มันก็จะทำ
แล้วจากนั้น
อ่า
มัน rebound กลับขึ้นไปถูกไหม ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับผม
สมมุตินะ ขึ้นมาถึงตรงเนี้ย
อ่า
อย่างเงี้ยครับ
อ่า
พี่ได้สองออเดอร์นะ
ครับผมก็คือ
ถูกไหม
ออเดอร์ตัวบนตัวล่างตัวบนตัว
ได้ sell ไม้หนึ่งได้ buy ไม้หนึ่ง
ครับผม
แล้วทีนี้กรณีมันแรง กรณีช่วงข่าวสมมติ แล้วมันวิ่งลงมาจากเส้นเนี้ยปื๊ดลงมามาถึงเส้นสองเราเสียไม้หนึ่งแล้วมันก็รีกลับ มันคืออย่าลืมว่าสังเกตไหมครับกราฟมันสวิงช่วงข่าวอ่ะ